กรุงเทพประกันภัยแคร์คุณทุกย่างก้าว สีไทยซูเปอร์แวร์ผลิตภัณฑ์เมลามีนคุณภาพที่โลกวางใจ
ช่วงนี้ท่านผู้ชมครับเขาขึ้นเขาไปทั้งคู่
อืม
คนหนึ่งขึ้นเขาจะไปล่าสัตว์ เด็ก 14 ขึ้นเขาจะไปหาเห็ด
ค่ะ
ปรากฏไอ้ที่จะไปล่าสัตว์เนี่ยยิงพลาดฮะแล้วไปถูกเด็กที่หาเห็ด
อา อืม
เสียชีวิตท่านผู้ชมครับ ช่วงเช้ามืดเลยตี 3เนี่ยนะครับ ทางตำรวจนะครับชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนรับแจ้งบอกมีคนโดนยิงรับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็อยู่ระหว่างเอาร่างเนี่ยลงจากเขาขอให้ตำรวจมาตรวจสอบด้วยนะครับ ก็ไปถึงไปเจอชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังหามร่างเด็กชายสหภาพ ลงจากเขามาได้ 10 กิโลเมตร โอ้โหท่านผู้ชม 10 กิโลแบบเดินป่าฝ่าดงเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ
อืม
ระหว่างทางเนี่ยเด็กชายสหภาพทนไม่ไหวครับเสียชีวิต ก็ประสานรถกู้ชีพอบต.ก้าเหลืองนำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลนาแก จากการชันสูตรบอกว่าเด็กชายสหภาพครับมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์เข้าตามร่างกายหน้าอกซ้าย 5 แห่งแขนซ้าย 2 แห่งก็รวม 7 แห่งนะครับเสียชีวิต
ค่ะ
คนที่ยิงก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับชื่อพรพรหมสุภาอายุ 59 เป็นชาวบ้านโคกสีทอง คุณพรเนี่ยนะครับมือปืนให้การบอกว่าเขาเนี่ยขึ้นเขาไปล่าสัตว์ที่ภูสันดูบ่อยไปบ่อยๆก่อนเกิดเหตุเวลาจะไปล่าสัตว์ก็คือเอาโคมไฟ
อืม
แบบติดศีรษะไปด้วยใส่เข้าไป ส่องเข้าไปเขาบอกเห็นแววตาคล้ายกับอีเห็น
อา
อีเห็นนี่เป็นสัตว์นะครับก็เลยใช้ปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์ที่ใช้ล่าสัตว์ยิงไปครับระยะประมาณ
ค่ะ
50 เมตร เขาบอกส่องไปเนี่ยมันอีเห็นแต่ไม่นึกว่าจะเป็นคนขึ้นไปหาเห็ดหลังก่อเหตุนะครับ
อืม